สวัสดีครับมาชมอีกบทบาทหนึ่งที่ไม่เคยเห็นผมเขียนนะครับ แต่ก็พอเขียนได้แต่ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ครับ เป็น สไตล์ลายไทยนะครับส่วนใหญ่เห็นแต่ผมเขียนภาพเหมือนเห็นงาน วาดแต่งานจิตรกรรมสากลซะส่วนใหญ่นะวันนี้มาสาธิตการเขียนลายไทย ให้กับนักศึกษาได้ชมขั้นตอนการเขียนโครงสร้างการร่าง รูปร่างของลายนะครับ เป็น สัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับ ชื่อ สกุลมังกรนะครับ สกุณะสกุลก็คือนกผสมกับมังกรนะครับ จะสังเกตปากจะเป็นนกลำตัวจะเป็นมังกรนะครับ ก็ เขียนด้วยปากกาหมึกซึม ก่อนหน้านี้ก็ร่างด้วยดินสอนะครับร่างโครงสร้างเบาๆด้วยดินสอแล้วก็ ตัดเส้นด้วยปากกาหมึกซึม สาธิตให้กับนักศึกษาปวช 2 วิจิตรศิลป์นะครับใน วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับ ให้ชมขั้นตอนการเขียนลายนะครับ เขียนสดๆนะครับ ขั้นตอนนี้กำลังเขียนเกล็ดจะเป็นเกล็ด มังกรจะ กลมๆนะครับคนละอย่างกับเกล็ดที่เป็นเกล็ดพญานาคนะครับ เขียนคนละลายกันนะครับ นักศึกษาจะได้รู้ขั้นตอนการร่างโครงสร้างด้วยดินสอแล้วก็ การตัด เส้นด้วยปากกานะครับ เป็นพื้นฐานในการเรียนวิชา จิตรกรรมไทยนะครับ ซึ่งนักศึกษาวิจิตรศิลป์ต้องมาเรียนวิชานี้นะครับ เป็นวิชาที่ บังคับเรียนในวิจิตรศิลป์นะครับ เป็นขั้นตอนที่ นักศึกษาเอาไปใช้ในการ เรียนขั้นสูงต่อไปในการเขียนลายประเภทต่างๆในการนี้ก็จะเขียน โครงสร้างของลายประกอบไปด้วยนะครับ ของลายไทยประกอบให้มีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวข้อง กับรูปทรงของมังกรนะครับ เป็นปากกาที่ เขียนจะ มีความเส้นจะมีความสดนะครับ เส้นลายก็จะมีความ พลิ้วมีการรับส่งสอดคล้องกัน นะครับระหว่างลำตัวกับ ลายนะครับผสมเกี่ยวข้องกัน ผสมกลมกลืนกันก็จะเป็นงานศิลปะขึ้นมานะครับเป็นงานในอุดมคติ ของไทยนะครับในสัตว์ป่าหิมพานต์ที่จริง ชีวิตจริงจะไม่มีหรอกในโลกนะครับเป็นงานจินตนาการของศิลปินนะครับ ผสมผสานกันครับ เขียนพวกนี้เก่งก็จะสามารถไปประยุกต์ใช้ในการเขียนพวกสี ลงน้ำหนักสีที่เป็นป่าหิมพานต์เป็น เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวพุทธประวัติตอนนี้ครูกำลังสาธิตการเขียนลายกนกนะครับ ลายไทยให้สอดคล้องกับ รูปทรง ของ สกุลมังกรนะครับ ซึ่ง เป็นการเขียนคร่าวๆนะครับ คร่าวๆซึ่งผมก็พอเขียนได้แต่ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ พอเขียนได้แต่ไม่เก่งเพราะว่าผมจบมาทางจิตรกรรมสากล นะครับซะส่วนใหญ่แต่ก็เขียนได้ช่วงเรียนก็จะมีวิชานี้ในการ เรียนเหมือนกันครับ ก็เลยเอานี่มาสาธิตสอนนักศึกษาให้ชมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ